เออนี่พี่จะไปเนียนเข้าห้องสาวเว้ยพี่ไปเนียนเข้าห้องสาว เขาเล่นอยู่ เขาเพิ่งอันนี้ต้นเกมเลย
พังตานี้พัง
เขาเพิ่งต้นเกมเลยนี่มึงมานี่จูดี้ทีวีนี่ เออกำลังจะโดนเอ็นแล้วเนี่ย เขาบ่นพังพินาศแล้วเนี่ย ปังไม่ไหวแล้วปังไม่ไหวแล้วปังพินาศอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปเป็น ตัวแจกให้ทีมเขานะเพิ่มภาระให้เขาปวดหัวมากขึ้น เออเนี่ยเขาจะโดนเอ็นแล้วไอสัตว์กูว่ากูทันมา กูทัน อุบ้าเขาทันเว้ย มา เขาไม่เปิดไมค์วะ ไอ้เหี้ยเขาไม่เปิดไมค์วะ เขาเศร้า
ทำไมฝั่งเราไม่แบนนะ
เขา main carry พอดี เหี้ยแต่ถ้ากูไปเล่น carry กูก็ไม่ถนัดอีก เฮ้ยกูลืมแบต เหี้ยลืมแบต
Opponent's turn to
ไอ้ กูไปโชว์ลวดต่อหน้าเขาเลยนะ ไอ้เหี้ยจ้าเฮ้ยพวกมึงไปช่องนี้เว้ยจูดี้ทีวีเว้ยจูดี้ทีวี ไอ้สัตว์ ไอ้ แต่ไม่ต้องบอกเขานะไม่ต้องบอกเขานะ เหี้ยลืมแบน โคตรรั่วเลยว่ะคิดแม่ขอไปก่อนเลย โอ้ win rate 42เปอร์โชว์ได้ปะเนี่ยโชว์ไม่ได้ด้วย win rate ต่ำไป ไอ้เหี้ยนี่กูไปโชว์รั่วเนี่ย โอ้ยเขาวันนี้เขาไม่ได้เปิดไมค์อะไอ้เหี้ยคุยกับเขาไม่ได้เลย อ่ะเปิดเสียงฟังเอาแล้วกัน เปิดเสียงลำโพงดังๆอ่ะ แม่ไก่มาแซวสาวหน่อย เขาไม่ด่าเขาไม่ด่า อะไรอะทอนอดีตกอเลียสอ๋อทีมผมเมื่อกี้เหรอ
จูดี้ไปฉี่ก่อนพี่ปวดฉี่ ไปฉี่ก่อนเด้อ
นี่ ไปทุกคนไปจูดี้ทีวีไป ไม่ต้องมาดูกูแล้วไอ้สัตว์ไปดูสาวดีกว่ามึงเชื่อกู
ทำไมเองไม่แบนวะ ชัดณพัฒน์ ทำไมเองไม่แบน
เออ ไปไปดูสาวไปดูสาวเดี๋ยวกู พิมพ์ชื่อช่องให้
ทำไมเองไม่แบนวะ
อุ้ย
ชัดณพัฒ
อุ้ยไอ้ เขา เขาพูด
ทำไมเองไม่แบน
โอ้ยทำไมเอไม่แบนเฉย เออ
เล่นไปแล้วก็เลยเตะออกค่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมเองไม่แบนเฉยเลย โคตรเศร้าเลยผมตื่นเต้นบอกเอาไปผมตื่นเต้น ผมตื่นเต้นเลยแบนไม่ทัน อ้าวเขาไม่อยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเขากลับมาก่อนก็ได้ ไอ้เหี้ยไปโชว์กระโหลกโป้งเฉยลืมแบนเฉย ไอ้โง่ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย เขาไม่พูดชื่อกูออกช่องเลยสัตว์ <laughs> โง่จัด เออไปไปจูดี้ทีวีหมด เอ้ยตอนกลางวันเราต้อง skin นี้ดิเดี๋ยวรอเขากลับมาก่อนบอกผมตื่นเต้นเลยกับคนสวยก็เลยแบนไม่ทัน ไอสัตว์มีความตื่นเต้นจริงนะเนี่ย ได้ออกช่องว่ะได้ออกช่องว่ะมีความตื่นเต้นเดี๋ยวพิมพ์บอกก่อน เฮ้ยเธอเริ่มเกมแล้วเลย หอมแมวอยู่
น้องน่ารัก น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยไป
I heard the ocean's champion is strong, but I'm stronger.
ฉันจะไม่รักเธอ เออฟังใหม่ ยังไม่ได้ฟังเลยเพลงนี้
I will bring victory wherever I go.
ไปละ
I heard the ocean's champion is strong.
เฮ้ยวันเดอร์มึงเอาเหรอโหแค่ต่อก็พอ
เออฟังใหม่ ยังไม่ได้ฟังเลยเพลงนี้
Only tell me what I need to know.
เออในเมื่อเขาไม่เปิดไมค์เราก็พิมพ์บอกกันได้
It is my duty to protect you.
ไม่มีอลิสหรอ เอากิลเดอร์มา ไม่มีอลิสหรอ เอากิลเดอร์มา
Fly through the sky.
ฮะวันเดอร์ห้าวครับวันเดอร์ห้าวครับโหล ไอ้เหี้ยพอเล่นกับสาวสวยนี่จากเม็ดม่วงฝีมือจะเหลือมาเม็ดเขียว
I will bring victory wherever I go.
เกรงมีความเกรงนะ
โอ้ตัวเราบางปะเนี่ ย
Only tell me what I need to know.
เฮ้ยเขาไม่อ่านแชทเราเลยเอ้า เหี้ยกูอุตส่าห์ยอด
โอ้ตัวเราบางปะเนี่ย
Only tell me what I need to know.
เฮ้ย เฮ้ยเรียกว่าตัวเรา บาง
It is my duty to protect you.
ตัวเรา โคตรบาง ไอ้เหี้ยขอให้ได้ตอดอะขอให้ได้ตอดอะดีแลกบอกขอให้ได้ตอด ตอดไปก่อนตอนเนี้ย เหี้ยเดี๋ยวมันเอาเราแน่ไอ้สัตว์ขอตอดมันก่อนอะ เฮ้ยเหี้ยคิวเลนมึง
I will bring victory wherever I go.
อีกแล้วนะมึงอะมึงเกมเมื่อกี้กูก็เจอคิวเลนน่ะไอสัตว์ แล้วก็กดตีนด้วย
I heard the ancients champion is strong, but I'm
เดี๋ยวกันเด้อหาเซต item ที่เหมาะกับเกมเนี้ย เซตเนี้ยเหี้ย
The more I know,
แช่กลางเลย อ่ะ
อ้าว แมวจามเฉยเลย
the more I realize
อุ้ยได้อยู่กับคนสวย
how ignorant I am.
แมวจามเฉยเลยอะ
หยอดหยอดเราต้องหยอด
เวอร์เป็นไรลูก เวอร์
เขาไม่สนใจเราเลยวะ สัตว์กูจะตายแล้วไง เออสวยครับสวย
พิมพ์ว่าเป็นไรอ่ะจามทำไมอ่ะ
เขาสนแต่แมวอ่ะเขาไม่สนกู เฮีย
I will bring victory wherever I go.
เพลงอะไรไม่รู้ พอดีนะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหกูจะได้แจกมั้ยเนี่ยไอคิวเลนมึงอย่าทำให้กูดูโง่ดิ มึงอ่ะ สัตว์มึงอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่าทำให้กูดูโง่อะไรเปล่า
The more I know, the more I realize
ไม่เอานะคิวเลนทำแบบนี้ไม่งามนะ
how ignorant
ไม่งามนะคิวเลน เชี่ยเยอะจัด ชิดเป็ดเลยอะกูว่าตายหมู่ว่ะว่าเลย
เชี่ย
เชี่ยโห แรงจัด
โห
ว่าเลย
แรงจัด
เฮ้ยเฮียกูว่าเกมนี้น่าจะหยาบ แรงที่มันคือคิวเลนนะเว้ยเลนดอ
I will bring victory wherever I go.
เอ็งไม่รู้เหรอ
ตอนทำดาบสองคนเลย
เอ็งไม่รู้เหรอเนี่ย มันต้องแรงอยู่หรอปะ เกือบโยนอะไรมีโยนตั้งใจเล่นอยู่ เฮียโอ้โหหยอดเขาไปตั้งหลายดอกเขาไม่สนใจเลย กูว่า มีตายวะไอ้เฮียกูว่าเกมนี้มีแพ้วะ ขอโทษแล้วกันที่ดาวเยอะไปไอ้เฮียทำคนอื่นเขาตึงหมดเลย แล้วป่าเราก็คือแบบ <laughs> กูว่าแล้วกูน่าจะป่าเอง ไหนป่าเราแม่ง
Magic holds the truth about this world.
ยังไม่พังงาดเลยนะป่ากูเนี่ย นี่กูต้องเป็นดีแลกสายแบกจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยมันแบกไม่ได้นะฮัลโหลดีแลกไม่ใช่ตัวแบกนะ ถ้าป่าไม่เอาหน่อยอยู่ไม่ได้นะ
แมวที่มันน่ารักมากเลยทุกคน มันนอนเลียอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป้า
เออป่ามึงเอาหน่อยเหี้ย
โอ้น่ารัก
มึงไม่เอากูอยู่ไม่ได้นะ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี
โอ้น่ารัก
It is my duty
เดี๋ยวตอดให้อะตอดให้อะตอดให้ ตอดไปก่อน ไม่โดน โดนนี่โดนนี่ โดนเดี๋ยวแต่แม่งโอ้โหหน้ายิงชิบหายเลยหน้าฉีดว่ะ เก็บไปเล่นเดี๋ยวเก็บไปเล่นเก็บไปเล่นเก็บไปเล่น เออเนี่ยเงี้ยได้เล่นละ
ผับต่างๆในเซนปิ่นเปิดยังที่เปิดค่ะ เปิดแล้ว
ได้เล่นละเงี้ย
เปิดตามปกติ
ได้เล่นละ
เปิดตามปกติแล้ว
ทำไปเลยทำไปเลยเด้อเยี่ยแหลม
มีเมดแบกเว้ย
มีเมดแบกเว้ย
เออ แล้วไอเดอร์มึงกะโดดลาดคลิปกลางใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นนะ ไอสัตว์มึงเป็นโลมนะ เมื่อกี้เห็นกับตาเลยนะมึงกะโดดลาดคลิปกลางอะให้ดีใจหมาอะไรเหี้ย เฮ้ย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 วันเดอร์มึงอย่าเอากูดิเฮ้ย อย่าให้กูโชว์โง่ได้ปะไอ้เหี้ยเอ้ย คิวเลสกูเราช่วยไม่ได้จริงว่าเราเป็นดีแลกว่าเราทำได้แค่นี้วะ
ฟังแล้วก็เศร้า อุ้ย แหลมแหลมอยู่ที่แหลมขอบคุณครับ
เออ ฟังแล้วก็เศร้า อุ้ย แหลมแหลมไปที่แหลมเลย
อะไรเหรอ มันน่าจะเปิดปกติแล้วนะมังกร มันก็อาทิตย์หนึ่งแล้วปะ
The more I know,
พี่มีคนดูช่องน้ำ อ้าว
the more I realize
เฮ้ยมึงหมาไหมเนี่ย กูไปเนียนไอ้สัส
I am.
ไอ้นี่
เอาป้อมล่างเสียเลย
ไอ้เหี้ยเสียใจวะเสียใจเสียใจวะไอ้เหี้ยไม่ทันเฮ้ยคิวเลนคิวเลนเข้าตีหน่อยตีหน่อยตีไม่หน่อย ตีโลมึงก็มองช้าเหลือเกิน ไอสัตว์ปฏิกิริยาตอบสนองโคตรช้าเอโล
ไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่โดนวะ
ไม่ เออ อยู่ดีๆก็มาเหมือนรู้ หรือมันอาจจะอยู่ช่องนี้อยู่แล้วแล้วมันไปช่องนั้นแล้วมันก็กลับมาไอ้สัตว์มึงถามมันดีๆดิ
เดี๋ยวคิวเลนมาเดี๋ยวคิวเลนมาถอยมาก่อนแหลมเกินสูงเกิน
เฮียกูต้องดูแลตัวเองแล้วกูต้องออกของดูแลตัวเอง ลมก็ กระโปก ออฟก็ ไม่เท่าไหร่ เฮียกูต้องดูแลตัวเองแล้วไม่มีใครดูแลกูได้แล้วงานนี้ไอ้เฮียเห็น
ไม่รู้เลยนะน่าจะเป็นอะไรทางนู้นมันก็แค่
ไฟแวบๆดูดิไอ้เฮียออฟกูแน่ตายเรียบร้อย
โอ้ย อย่ามา ขิงกันค่ะ
หมาไม่แดก
อย่าใจบอ
หมาไม่แดกไปแล้ว
อย่าใจบอ
ออฟกู
Magic creates
ชื่ออะไรนั่นน่ะออฟ กูอะ
as much as it destroys.
โบเบ
กลางต้องเดินลงกลางต้าเดินลง
อะไรวะ โบเบไอ้เหี้ยอะไร
ไม่ไปแล้วดีแหลมมา
ไอ้เหี้ย พลาว่ะเอ้ยเหี้ย offlane แม่งเป็นภาระว่ะมันเลือกตัวมาชนเลนแพ้ว่ะโคตรโง่เลย
ดูเลนอยู่กลาง
บ้าว่ะเจอฟอร์เรนมึงเอาโล่มาเหี้ยมันจะได้แดกเขาได้ไงมึงต้องไปเล่น teamfight อย่างเงี้ย มึงไปยืนเลนมึงก็แพ้มันยังข้ามแหละ
วันนี้คุณน้อยจะมากี่ชั่วโมงแล้วอ่ะเดี๋ยว 3 ชั่วโมงเราจะตัดรอบนะคะ
สู้ ฟอร์เรนไม่ได้หรอกเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเราจะ stream ใหม่ อีก2 ชั่วโมงวันนี้เราจะ stream ROV ไอ้มาลองอีก2
เฮ้ย เชี่ย
ชั่วโมง
เวน
ปวดปะ
ไม่ตายด้วย
โอ้ย จูเดียแหละ หนีไม่ทัน
กูละปวดหัวคิวเลนจริงเลยเอ้ย
หนีเข้าป้อมไม่ทัน ปวดปะ โอ้ย จูเดียแหละเอง หนีไม่ทัน หนีเข้าป้อมไม่ทัน
มึงมาฆ่าสาวตัวหน้าต่อตากูเลยนะคิวเลน
Duty to protect you.
ใช่นี่คืออะไรวะคือมึงมาจากห้องนู้นหรือมึงอยู่ห้องนี้แล้วไปห้องนู้นแล้วกลับมา ไอ้สัตว์เข้าใจปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันฆ่าสาวต่อหน้ากูว่าแต่กูทำอะไรไม่ได้วะโลมึงไม่เดินกับ carry วะไอ้เวน
I will bring victory
ไอ้เหี้ยโลม ดูแลไม่ดีรู้เลยอย่างเงี้ย โอ้ยกูโดนอีกแล้ว นะ ไอ้เหี้ยมันตีสองทีตายเลยอะ carry โดนอีกแล้วดู ไม่ไหวอะ
เฮ้ยแม่งเห็นจูดี้โอ้ย ไอสัตว์เลยนึกว่าจะไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยเอ้ยแม่งเห็นอยู่ดิโอ้ยไอสัตว์เลยนึกว่าจะไม่เห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยคิวเลนแม่งแรงไปวะ
ไม่นี่ว่ะ
เออแม่งเอ้ยแล้วโลมแม่งเกตกิวเด้
คิวเลนมันเห็นดิอะเมื่อกี้
สายเวท
ว่ามันจะไม่เห็นแล้ว
กูชนะได้ปะเนี่ย เมดเดินระวังหน่อยครับระวังพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยมึงเห็นว่าไม่คิวเลนไอ้ควาย มึงเลือกป่ามาก็แพ้เลยไอ้เหี้ย มีหน้ามาบอกกูเดินระวัง เดี๋ยวกูให้กล้วยให้ พ่อมึงดิ บอกไอ้ควายที่มันเตือนกูนี่เข้ามาฟังกูด่าเลยดิ แม่ บอกเมดเดินระวังหน่อยครับมึงจะเดินยังไงให้รอดไอ้สัตว์ไปคิวเลน กูเป็นดีแหลกไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย แม่ง
ไม่ออกตัดเลือดจริงๆหรอ
I will bring victory.
What I need to know.
ไม่ออกตัดเลือดจริงๆหรอ
Victory wherever I go.
เลือกตัวมาก็แพ้ว่ะไอ้เหี้ยอะไรไปสู้วะ เกินนะเกินนะ
ดีแลกไม่ออกตัดเลือดจริงๆหรอ
เฮ้ยใช่เหรอนี่แหละไม่ออกตัดเลือด เออใช่ว่ะลืมว่ะ ก็คิดว่าไม่น่าออกแล้วล่ะ ออกของกันตายก่อนเนี่ย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัดเลือดปัญหามันอยู่ที่คิวเลนตอนนี้ เรื่องอะ ปัญหาอยู่ที่คิวเลน
It is my duty.
เก็บคิวเลนได้แล้วกับจบตอนนี้ ดูดิ ตามยากเกินตายคิวเลนโดนกูฆ่า กูรู้สึกได้จิตสัมผัสมันบอก เอาละมึง